ใหม่สุงค่าใหม่สุงค่าในค่ะ ตีเหตุการณ์เฮาค่ะเนาะหมูเงินล้านค่ะ อาหารอีสานตำ ตำนัวตำส้มยำแซ่บนะคะ เนื้อย่างเกาหลีเนาะโรตีกาแฟ ร้านสะดวกซื้อนวดเพื่อสุขภาพนะคะ เราจะพามาดูค่ะ อันอันนี้เป็นป้าใหญ่ค่ะเนาะเป็นหมูเงินล้านค่ะ ตีน้องถ้วยคำเหตุการณ์ค่ะเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเป็นสอบขายหมูค่ะเนาะมีหมูขายค่ะ อันนี้เป็นรอบกลางร้านค่ะเนาะ อันนี้เป็นเป็นร้านโนดค่ะมาปันใกล้ๆค่ะเนาะอันนี้เป็นร้านโนดค่ะ แหลดมันใหม่นะคะเนาะมือสั่นอินค่ะ อันนี้เป็นร้านกาแฟค่ะเนาะตีน้องตีน้องถ้วยอยู่ค่ะเนาะ อันนี้เป็นร้านกาแฟค่ะ ผ่านมาตั้งในก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนค่ะนะ อันนี้ข้างนอกร้านค่ะเนาะนอกร้านนี่มีแอร์ค่ะเนาะ อันนี้ลอกนอกร้านค่ะ บรรยากาศนอกร้านค่ะเนาะ อันนี้เวลาค่ะ อันอันนี้ในร้านค่ะ ห้างดีอยู่ค่ะห้า อันในในร้านค่ะเนาะ เป็นประมาณไหนค่ะอ๋อ หลังคาก็สวยค่ะ ออกกับรูข้างนอกค่ะเนาะ ข้างหลังเหมือนอเมซอนค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นน้ำตกค่ะอ๋อ เมื่อในทำอะไรเปิดน้ำตกค่ะเมื่อใน นี่ค่ะ มีหนองน้ำค่ะเนาะหลังคาร้านกาแฟก็เล่าค่ะเนาะ เดี๋ยวผ้ากับรูรอบๆค่ะ ตอนกลางคืนก็เล่าค่ะอ๋อ มีมีไผ่ตามต้นไม้ค่ะเนาะ อันนี้หลอกกล้วยไม้ก็มีค่ะ กดผิดกดผิด โทษที หมอกเซียวก็มีค่ะ หมอกเซียวค่ะ หมอกเซียวค่ะเนาะ หมอกเซียวก็มีค่ะ หกน้ำ <laughs> ไปไล่ปัดไล่เพียว มีแต่ใบใบไม้ค่ะเนาะ <laughs> อันนี้เป็นหมอกเซียวเหมือนกันค่ะ ด้วยค่ะเนไหปลาร้าก็มีค่ะ <laughs> อันในค่ะนามีหนองปลาค่ะเนาะเลี้ยงปลาค่ะ ผักผักชีก็มีค่ะอ๋ออันนี้ผักชีค่ะเนาะ ต้นต้นไหนก็เป็นเป็นผักชีค่ะเนาะ ผักจีหลีก็มีค่ะผักจีหลีเนาะ อันนี้เป็นเป็นผักจีหลีค่ะเนาะใครใครกินผักจีหลีก็มา <laughs> มาย้อนเฮาค่ะแหละมาเก็บปันพี่ค่ะอ๋อ อันนี้ดอกไม้ค่ะ สวยไหมคะ สวยมากถ่ายรูปเอาก่อน สวยสวย เรานะคะดอกไม้ก็เนาะดอกไม้หางเต็มหูค่ะไหน คนอะไรอาบน้ำตอนกลางวัน ไม่สุงค่ากูก็ค่ะ อันตึกเขามาค่ะเนาะ อันนี้กระท่อมจ้ะตอนนี้ สามารถมานั่งกินเหล้าไรเนาะแต่ตอนนี้เป็นพนักงานก่อสร้างนอนอยู่จ้ะ เป็นกระท่อมจ้ะ บรรยากาศไร่มากนั่งกินเหล้านะคะ อันนี้ใบกะเพราเนาะเมืองใต้เฮาบนห้องสั่งใบสั่งกอมฮูค่ะเมื่ออยู่เมืองใต้มันยามในกินเอก็ อันนี้เป็นหลอกแค่ค่ะ หลอกแค่ค่ะ ต้นหลอกแค่เนาะตอนตอนปีที่แล้วตอนน้องแอ้งมาใหม่ๆนะ ตึกแต่นายก็ค่ะปีนึงแน่ยาวขึ้นแต่นายยัง ในขณะป้ายเฮา อ่า นี่จ้ะ อันนี้ตีน้องแอนนอนค่ะเนาะ เมื่ออ่าปีผ่านมาค่ะเนาะเตผูกหมกซ่อนค่ะเนาะหมกซ่อนค่ะ อันนี้ <laughs> เป็นก้นสวนเฮาเองค่ะอันนี้ก็เป็นเป็นลูกเจ้านายเฮาเองค่ะเนาะอันนี้เนาะเป็นลูกเจ้านายเฮาค่ะ อันนี้หมูเงินล้านสะเก็ดนะคะหมู ยุคใหม่นะคะ แล้วก็อันนี้สามารถพายเรือไปหาบ้านน้องแอนเลยเนาะแต่ ผมใครนั่งในเรือผมใครนั่งในเฮือก็อ่าไปไปกับตั้งปุ่นเลยค่ะรอบๆนำค่ะเนาะ เผื่อใครนั่งเฮือกว่าก็นั่งในค่ะเนาะ อ่า จะมีสะพานอยู่ตรงนู้นสวยเนาะ แต่ <laughs> ตอนนี้น้ำมันถมทางนี้อยู่ไม่สามารถไปได้ ถ้าจะไปทางน้ำตกก็ไปได้ค่ะ เดี๋ยวจะพาเลื่อนดูนะคะ อันนี้แหละค่ะ <laughs> ชีวิตเหตุการณ์อยู่เมืองไทยค่ะเนาะ นอนจอมป่าจอมนาจอมห้วยที่ไหนเออ <laughs> ลอยได้มันมีค่ะลูกเนาะ <laughs> น้องแอนเคยไถลงเอาคลิปหนึ่งค่ะเนาะว่าตีเหตุการณ์น้องแอนเหตุการณ์เสียงหือไหน ยามไถลงเอาปอกหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นหลังร้านกาแฟที่เข้ามาเมื่อไกลค่ะเนาะร้านกาแฟอยู่กันไหนคะ คนงานมาอย่างหนึ่งก็ค่ะ ไปไหนคะ
ไปพักผ่อน
รถใครมาล่ะว่าแม่นลูกค้าบอก เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ <laughs> เผื่อลูกค้าเข้าร้าน รถไถเนาะ จะพาไปดูน้ำตกจ้า อันนี้ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็เล่าออก กลางคืนก็ได้เป็นไพ่เสียงหมดค่ะแน่ อันนี้เป็นร้านอาหารค่ะเนาะใบเปิดค่ะ ก่อนเขาเตะกระต้วยน้ำตกนะ เขาเปิดเขาเปิดไฟก่อนค่ะเนาะ มีแต่ดอกไม้สวยๆนะคะ ในเขามาเมื่อไกลเขากับผังนั่นค่ะเนาะเขา เขาขึ้นมาผังในเอาค่ะ หมัก หมักสังอำหูข้างใน อ่า อันใน จำไรค่ะอ๋อตองใจผักผักตองตาดเมืองเฮาหาไหนแลบใจผักตองตาดอยู่ค่ะเนาะแต่ว่ากินไรออกเมืองไทยเขากินอยู่ค่ะ จำไรว่าผักผักตองตาดเมืองเฮามันเหมือนหือในค่ะไหน ด้วยค่ะเนี่ยเหมือนน้ำตกค่ะไหน อันไหนมันใจลอยค่ะหรอเปิ้นปั้นเฮ็ดเอาค่ะเนาะ เหมือนน้ำตกค่ะอ้อ น้ำตกน้ำตกค่ะ หมูเงินล้านก็มีน้ำตกนะคะนี่ค่ะ มีเตาค่ะมีเตาค่ะเนาะ เขาไม่ได้เปิดตาเสค่ะวันไหนมีลูกค้าก็เปิดค่ะเนาะ น้ำตกค่ะ จะพาไปหลูสะพานนะคะ เดี๋ยวก็จะเลื่อนไปถึงวานน้องแอนเลยเนี่ย นี่จ้า บรรยากาศดีไหมคะน้องแอนนอนอยู่ข้างในค่ะเนาะน้องน้องถ้วยคำไหนคะเนาะ น้องถ้วยคำนอนอยู่ข้างในค่ะ แดดไหม้นะคะเนาะมือขึ้นค่ะแล้ว บรรยากาศดีมาก สวย <laughs> แดดไหม้นะคะเนอกกาขึ้นเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ปันน้องถ้วยคำเอ็นค่ะเนาะ สาวไต้ในเมืองไทยค่ะอันในขณะชีวิตในเมืองไทยค่ะเนาะ เหตุการณ์ก็มันเลยอยู่ในห้องแอร์จึงเปิ้นค่ะหรอ เลื่อนกว่าเลื่อนมาเฮ็ดจังไหนก็ยออ่ะ อ่าคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะเนาะคลิปหน้าเฮาเตกะไทย ปีเฮาขายหมูนี่นะว่าขายหมูเจียงหือขายอีสังพองจังไหนค่ะอ๋อเฮาเตลาดนี่ค่ะนะ ใหม่สุงค่ะเจ้าเมาค่ะตีเข้ามารู้ค่ะ